สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง SARA-PAT DIARY กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะพัดจะมารีวิวนี่จ้า เจ้าตัวนี้เลยจ้า ฟองน้ำอเนกประสงค์นะคะ ที่ใช้ทำความสะอาดนะคะ ช่วยประหยัดแรงเนาะ วันนี้พัดจะมารีวิว 2 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือของ DAISO นะคะ อันนี้ 60 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะ เขาเรียกว่า Wish Magic ใช่ไหม อันนี้นะคะซื้อมาจาก MR.DIY ค่ะ ราคา 39 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าตัวฟองน้ำมหัศจรรย์ของทั้งสองยี่ห้อแล้วกันเนาะ ยี่ห้อไหม ก็คือเพราะว่าราคามันแตกต่างกันนะ แต่ว่ามันจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะคะ คือขนาดก็โดยรวมนะคะ มันก็เท่ากันนะ ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แต่ว่าแค่ราคาต่างกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยว พัดจะไปทดสอบประสิทธิภาพของทั้งสองตัวนะ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ เพื่อนๆจะได้เลือกใช้นะคะ เพราะว่าจริงๆมันก็มี2ราคานะ แต่โดยรวมเราว่าราคามันก็ต่างกันนิดหน่อย อันนี้ก็ 39 บาท 39 บาทก็เหมือน 40 บาทเนาะ ส่วนอันนี้ก็แพงกว่า มันอยู่ที่ 60 บาท มันก็แพงกว่าอยู่ 21 บาทนะ แต่ก็มันอาจจะ แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทดสอบขจัดคราบในห้องน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ ขอบห้องน้ำตรงนี้นะคะ มันจะค่อนข้างที่มันจะสกปรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้2ตัวนี้นะ ในการขจัดคราบกัน แต่ว่าก่อนอื่นนะ เราจะตัดทั้ง2ตัวนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะ ด้านในของเขาก็ อันนี้ของ DAISO นะคะ อันนี้จะ 60 บาทเนาะ นี่ก็จะเป็นฟองน้ำแบบนี้นะ มีความนิ่มไหม ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดของอีกตัวหนึ่งนะ ไม่ต้องตัด ก็ มีความแบบ ก็นิ่ม ก็คือจริงๆก็คือมีสัมผัสคล้ายๆกันเลยนะ ไม่ต่างกันค่ะ ด้วยสัมผัสนะ ไม่ต่างกันนะคะ ทั้งสองตัวนะ เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรตัดนะ เป็นก้อนเล็กๆขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะตัดประมาณนี้แล้วกัน ใช้ไม่เยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดู นี่นะ เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ นี่คือของ DAISO นะคะ อันนี้อ่ะเดี๋ยวไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ตัดเข้าประมาณเท่าๆกันนะ อุ๊ย ร่วงลงไปแล้ว นี่นะ ก็ ยี่ห้อนี้นะคะ 39 บาท ซื้อจากMR.DIY นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะขอเริ่มจาก ตัวนี้ก่อนเลยนะ ยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อนี้นะคะ จากDAISO เนาะ เราก็จะชุบน้ำเล็กน้อยนะคะ โอเค แล้วเราจะขัดบริเวณนี้นะคะ ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ จากเมื่อกี้นะ มีคราบ ดำเนาะ เราก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างที่แบบขาวขึ้นนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย มันก็ค่อนข้างจะ สะอาดขึ้นนะ อันนี้ ยี่ห้อนี้นะ ส่วนตัวนี้ มันก็จะนี่ค่ะ มันก็จะดูดคราบเหลืองขึ้นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนมาตรงนี้นิดนึงนะคะ เมื่อกี้ใช้ยี่ห้อนี้ไปแล้วนะ ตรงนี้นะ เห็นไหมคะ ขาวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ของที่ซื้อมาจาก MR.DIY นะคะ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราเอานี้ออกก่อน เพื่อนๆจะได้ไม่งง โอเคนะ โอเค เราก็ชุบน้ำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำการเอานี้ขัดลงไป ปึ๊บ นี่นะ เราก็ขัดเรื่อยๆนะ แบบถูๆไปธรรมดาก็ไม่ได้ออกแรงอะไรมากมายนะคะ แค่แบบเหมือนชุบน้ำแล้วก็ถูๆไปเลย โอเค ก็ นี่นะคะ หลังที่เราเช็ดทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้นะคะ มันก็จะมีคราบเหลืองเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราขอสรุปเลยแล้วกันนะคะ ก็คือเราใช้ทั้งสองตัวแล้วนะ นี่คือของ DAISO นะคะ และ MR.DIY ค่ะ คือคราบที่ได้ที่ดูดซับออกมานะคะ มันก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสของตัวฟองน้ำนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ต่างกันนะคะ แล้วก็ความสะอาดที่ได้นี่นะคะ นี่ก็คือจริงๆมันคือเหมือนกันนะ ไม่แตกต่างกันนะคะ แต่ที่ความแตกต่างของมันก็คือราคานะคะ ซึ่งถามว่าแตกต่างกันมากไหม ก็ไม่มากค่ะ ก็แตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็ประมาณ 20 บาทเนาะ 20 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะคะ คือให้เราสรุปนะคะ ก็คือแล้วแต่ เพื่อนๆเลือกเลย เราคิดว่าประสิทธิภาพของทั้งสองอันนะ มันเหมือนกันเลยค่ะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะสะดวกซื้อที่ไหนมากกว่านะคะ คือเราลองแล้วเราว่ามันโอเคทั้งสองอันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปรีวิวเปรียบเทียบเจ้าฟองน้ำมหัศจรรย์2ตัวนี้นะคะ เราไม่ได้เปรียบเทียบว่าอันไหนดีกว่า หรือว่าแย่กว่านะคะ แต่ว่าเราพบเห็นมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยในสองสถานที่ที่เราซื้อนะคะ เราก็เลยเอามาทดลองแล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะคะ เราหวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วละค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ